สำหรับเหรียญ ร.5 นะครับ ช้าง 3 เศียรนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญ หายากนะครับ แล้วก็มีราคาสูงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่เป็นลักษณะของเหรียญแบบพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งก็จะพบเจอนะครับ เหรียญที่มีการทำเลียนแบบนะครับ ในหลายๆรูปแบบนะครับ มีทั้ง แบบที่ ใกล้เคียงของจริงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ ไปเจอมานะครับ ก็นำมา ให้ได้เรียนรู้กันนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ก็จะมี การทำเลียนแบบนะครับ ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ถ้าเรามองผ่านๆตานะครับ ก็จะ เห็นรอยฟันเฟืองนะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ช้างด้านหลังนะครับ จะมีทั้งแบบ ช้างทรงเครื่องนะครับ แล้วก็ช้างหัวโล้นนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ ไปเจอมานะครับ ก็จะเป็นแบบช้างหัวโล้นนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็มีการไป นะครับลงอักขระไว้นะครับ ที่ด้านบนเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ ที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีการลงอักขระไว้ด้วยนะครับ มีการจารมือไว้นะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ บางนะครับ จะบางกว่าเหรียญที่เป็นขนาด 1 บาททั่วไปนะครับ ซึ่งเหรียญ 1 บาทเนี่ย ปกติน้ำหนักของเหรียญครับ ถ้าเรา นำไปชั่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 15 นะครับ ถึง 15.2 กรัมนะครับ แต่เหรียญเนี้ย น่าจะเป็นเนื้อผสมนะครับ นี่ครับน้ำหนักของเหรียญนะครับที่เรานำมาชั่งนะครับ ก็อยู่ที่ 11.5 กรัมนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ส่วนผสมของ เหรียญนะครับที่ทำมานะครับกับ เท่าที่มองด้วยตานะครับความหนาของเหรียญเนี่ย ไม่ได้ตามขนาดเหรียญ1บาทนะครับปกตินะครับถ้าเรา สังเกตนะครับหรือเราจับหรือเราได้สัมผัสเหรียญเนี่ยเราก็จะรู้ว่า มีความบางกว่าเหรียญ1บาทปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามีการจารมือไว้นะครับทั้งด้านหน้า และด้านหลังนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะ ใช้ไปในลักษณะของ การเป็นเครื่องรางของขลังมากกว่านะครับไม่ได้เป็นเหรียญที่ นำมาสำหรับ การเก็บสะสมนะครับ